ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ประกอบพิธีฌาปนกิจศพผู้ป่วยโควิด-19 จำนวน 3 ราย รวมแล้ว 3 เดือน 60 ศพ ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ท่านพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ประกอบพิธีฌาปนกิจศพผู้ป่วยเสียชีวิตด้วยโรคโควิด-19 โดยมีร้อยตำรวจเอกอภิรักษ์โพขำ รองสารวัตรจราจรสภ.บางพลี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสทอดผ้าบังสกุล กดปุ่มเตาเผาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางพลีและญาติผู้เสียชีวิตร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายแบบ New Normal วันเดียวจำนวน 3 ราย โดยทางวัดได้เริ่มเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 มาตั้งแต่เดือนเมษายน ปัจจุบันรวม 3 เดือน ซึ่งรายสุดท้ายเป็นรายที่ 60 ที่ทางวัดบางพลีใหญ่กลางรับดำเนินการ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในการเผาศพแต่อย่างใด โดยเมื่อวันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางวัดบางพลีใหญ่กลางได้ประกอบพิธีทำบุญทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด-19 ไปแล้วรวม 30 ราย แต่ในขณะเดียวกันปัจจุบันทางวัดบางพลีใหญ่กลางได้รับฌาปนกิจศพเหยื่อโควิดมาอย่างต่อเนื่องจนวันนี้ครบ 60 รายแล้ว ทางวัดจะประกอบพิธีทำบุญทักษิณานุปทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้ง 60 รายนี้ต่อไป ทั้งนี้หากญาติผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 ท่านใดมีปัญหา และหาที่ดำเนินการฌาปนกิจศพไม่ได้ ให้มาติดต่อที่พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางจะดำเนินการให้อย่างเต็มที่เพื่อความปลอดภัย ทางวัดบางพลีใหญ่กลางขอเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมด โดยได้บูรณาการร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูในการเคลื่อนย้ายศพจากโรงพยาบาลมายังเตาเผาวัดบางพลีใหญ่กลาง โดยมีขั้นตอนการดูแลร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 อย่างตามมาตรฐานของรัฐบาลและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกำหนด ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.